ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ยังไงไม่ให้หมดตัว คุณเคยได้ยินคำคำนี้ไหมคะ ปุ๋ยปลอมโดนหลอกขายใส่ยังไงก็ไม่เพียงพอต่อต้นไม้ ต้องซื้อใหม่เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ใส่ปริมาณเพิ่มเยอะกว่าเดิม แต่ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้ว คุณจะเซฟเงินในครอบครัวของคุณไปเยอะเลยล่ะค่ะ ข้อที่1ค่ะ ใส่ปุ๋ยเคมีผิดเวลา โดยเฉพาะใส่ปุ๋ยเคมีรอฝนตกค่ะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ระเหยได้ง่าย แค่หว่านลงดินเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง ถ้ายังไม่ละลายลงดินรับรองปุ๋ยระเหยค่ะ ปุ๋ยเขาจะระเหยไปในอากาศ แล้วใส่ตอนไหนดี ใส่ตอนที่มีน้ำ ใส่ตอนที่ดินเปียกชุ่ม หรือใส่ไปรดน้ำไป แต่บางส่วนที่มีหลายต้นใส่ปุ๋ยแล้วก็ทิ้งไว้นาน จากนั้นก็มารดน้ำตาม อันนี้ก็ระเหยไปหมดเหมือนกันค่ะ และบางสวนใส่ปุ๋ยตอนที่ฝนตกหนัก โดยเฉพาะที่ราดก็หายหมดเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับการจัดการระบบใส่ปุ๋ยค่ะ บางสวนก็เปลี่ยนจากการหว่านปุ๋ยมาเป็นระบบปุ๋ยน้ำหยด หรือใส่ทางดินไม่ได้แต่ก็ฉีดพ่นได้ค่ะ บางทีในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยใส่ปุ๋ยไม่ได้แต่ก็สามารถฉีดพ่นได้ค่ะ ไม่ใช่การนำปุ๋ยทางดินมาฉีดพ่นทางใบนะคะ เพราะสภาพปุ๋ยที่ใช้ทางดินนำมาดูดซึมทางใบไม่ได้ แต่เป็นปุ๋ยสำหรับฉีดพ่นเป็นผงเป็นเกล็ดแล้วก็เป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำหมักก็ยังได้แต่ก็เป็นสูตรเฉพาะนะคะ และข้อที่2ใส่ปุ๋ยลงดินโดยสภาพดินเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพที่สามารถดูดซับปุ๋ยได้ คุณรู้ไหมคะ เวลาปุ๋ยเขาละลายลงดินเขาละลายก็จริงค่ะ แต่เขาจะอยู่ในดินได้นานหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของดินค่ะ ลองเปรียบเทียบต้นไม้ที่มีสภาพดินดี ดินดำมีอินทรีย์วัตถุในดินเยอะ แต่กับอีกต้นเป็นดินแข็งดินไม่สวย เมื่อใส่ปุ๋ยเคมีลงไปทั้งสองต้นแล้ว ต้นแรกเขาจะสวยดกสวยนานเมื่อเทียบกับต้นที่สองและต้นที่สองเขาจะคงสภาพความสวยความดกไว้แค่แป๊บเดียวค่ะ เป็นเพราะอะไรกลับมาที่สภาพดินอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์ ใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วใต้ต้น เขาจะมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้น รวมทั้งปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงในดินค่ะ เมื่อปุ๋ยเคมีละลายลงไปดินไปรวมกับอินทรีย์วัตถุ แต่ยังไม่ถูกต้นไม้เนี่ยดูดซึมธาตุอาหารไปหมด แต่ปุ๋ยเคมีจะค่อยๆถูกปล่อยออกมาทีละนิดทำให้ต้นไม้ต้นแรกเนี่ยเขามีอาหารสะสมในดินไว้เยอะ และอยู่ได้นานทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถนำปุ๋ยไปใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ บางสวนจึงนำปุ๋ยเคมีไปละลายกับปุ๋ยชีวภาพก่อนที่จะนำไปหว่าน และบางสวนที่รู้ข้อนี้แล้วก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะนั่นเองค่ะ การใส่ปุ๋ยแบบที่เราไม่เข้าใจแบบต้นที่ 2 มันจึงเป็นแบบมาเร็วเคลมเร็ว คุณรู้แบบนี้แล้วคุณยังกระหน่ำใส่ปุ๋ยเยอะๆอีกไหมคะ และข้อที่ 3 ใส่ไปใต้โคนแล้วแต่ใส่ไม่ตรงจุดค่ะ ใส่ไปก็ไม่โดน ใส่ไปก็ไม่ถูกที่ ท่านผู้ชมเคยหว่านไปตรงที่โคนต้นไม้ไหมคะ บริเวณนั้นมีรากค่ะ แต่เป็นรากที่มีขนาดใหญ่ ที่มีปริมาณรากฝอยเนี่ยน้อยนิดมาก แต่บริเวณที่มีการดูดซึมธาตุอาหารมากที่สุดก็คือบริเวณรากฝอยค่ะ เรามักจะเรียกว่าบริเวณปลายราก เขาจะมีลักษณะแผ่กระจายอยู่รอบทรงพุ่มตามภาพเลยค่ะ บริเวณนี้จึงเป็นจุดที่ควรที่จะใส่ปุ๋ยลงไปให้มากที่สุด สรุปก็คือวิธีการใส่ปุ๋ยเพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองนั่นก็คือข้อที่ 1 ใส่ให้ถูกเวลา ข้อที่ 2 ใส่ให้ถูกดิน ดินไม่ดีเก็บปุ๋ยไม่ได้ ควรหาอินทรีย์วัตถุเพื่อมาดูดซับปุ๋ยเคมีไว้ค่ะ และข้อที่ 3 ก็คือใส่ให้ถูกที่นะคะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ดิฉัน SurrisshaLife ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ